สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยฉาบเนยน้ำตาลค่ะ ช่วงนี้นะคะ กล้วยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หากเพื่อนๆได้นำสูตรนี้ไปลองทำนะคะ สามารถทำขายได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใช้กล้วย1หวีนะคะ ปริมาณในการที่เราทำให้เพื่อนๆได้ ดูกันในวันนี้นะคะ สูตรนี้ออกมารสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ ความหวานพอดีหอมเนยหอมใบเตยนะคะ แล้วก็มีความกรอบมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนผสม อัตราส่วนขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ มีน้ำตาลทราย มีเกลือป่น มีเนยสดหรือว่ามาการีน แล้วก็มีใบเตยค่ะ เททุกอย่างใส่ลงในหม้อได้เลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ใบเตยค่ะ สำหรับใบเตยนะคะ เราจะใส่เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำเชื่อมค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ตามด้วยมาการีนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นมาการีนนะคะ เพื่อนท่านไหนที่มีเนยสดก็สามารถใช้เป็นเนยสดได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำหม้อขึ้นตั้งไฟค่ะ เราจะรอให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เราจะไม่เคี่ยวจนน้ำเชื่อมเหนียวนะคะ ให้ตัวน้ำเชื่อมเดือดประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถปิดไฟแล้วก็ยกลงพักไว้ให้เย็นได้เลยนะคะ เราจะทิ้งน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำมาคลุกกับกล้วยได้ค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวกล้วยกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าดิบนะคะ 1หวีค่ะ เตรียมน้ำสำหรับแช่กล้วยนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาว1ลูกค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยไม่ให้กล้วยของเราสีดำคล้ำนะคะ จะทำให้กล้วยของเรามีสีที่สวยนะคะ ขาวไม่ดำค่ะ เวลาที่เราทอดออกมานะคะ สีของกล้วยก็จะเหลืองสวยค่ะ บีบใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะสำหรับมะนาวค่ะ ใส่ลงไป1ลูกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวกล้วยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หั่นเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เราเลือกกล้วยที่แก่จัดนะคะ ลูกเต่งๆแบบนี้ตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราใช้แค่1หวีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกล้วยกันต่อเลยค่ะ เวลาที่เราปอกกล้วยนะคะ แนะนำให้นำกล้วยแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่า ยางกล้วยจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ เวลาที่เราปอกเนี่ย เราจะได้ล้างน้ำไปด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวยางกล้วยจะติดมือค่ะ ให้เพื่อนๆใช้มีดนะคะ ปาดหัวปาดท้ายนะคะ แล้วก็กรีดตรงเปลือกกล้วยให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้มีดนะคะ แซะเปลือกกล้วยออกแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแซะออกแบบนี้ ถ้าเปลือกยังติดอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้มีดปอกออกแบบนี้ได้เลยค่ะ แบบในคลิปเลยนะคะ พอปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลงแช่ในน้ำมะนาว แล้วก็น้ำเกลือนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กล้วยของเรานั้นมีสีดำคล้ำนะคะ แซะแบบนี้ค่ะ แล้วก็กรีดแบบนี้นะคะ แล้วก็แซะลงแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นวิธีการปอกกล้วยดิบนะคะ ที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกให้หมดที่เตรียมไว้นะคะ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปอกกล้วยจนหมดแล้วนะคะ กล้วยที่เราแช่ไว้ก็จะสีออกมาขาวประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีสีดำคล้ำของยางกล้วยเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก่อนที่จะนำไปฝานค่ะ วันนี้เราจะฝานกล้วยให้เป็นเส้นขวาเป็นทางขวางนะคะ ให้แผ่นกล้วยออกมาเป็นแผ่นกลมๆค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมมีดนะคะ เป็นมีดสองคมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เวลาที่ใส่ถุงมือจะทำให้ฝานกล้วยง่ายขึ้นค่ะ ให้เราเอียงมีดประมาณนี้นะคะ ประมาณ 45 องศาแบบที่พัดทำในคลิปค่ะ เพราะว่าแผ่นกล้วยออกมาจะได้มีแผ่นที่ใหญ่นะคะ ถ้าเราหั่น ตรง 90 องศาเนี่ย แผ่นกล้วยออกมาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทำให้ไม่ค่อยน่าทานค่ะ เวลาฝานกล้วยก็ทำตามที่พัดทำในคลิปเลยนะคะ ถ้าใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ จะทำให้เราฝานกล้วยง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อมีดจะเข้ามือด้วยนะคะ ฝานให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้เอียงมีดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพื่อให้ที่จะให้แผ่นกล้วยของเรานั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เวลาที่ทอดออกมาแล้วเนี่ยจะได้น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวพัดจะฝานให้หมดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ฝานกล้วยมาได้ทั้งหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยตัวนี้นะคะ ไปลงทอดกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอดลงไปนะคะ ปริมาณน้ำมันนะคะ ก็ให้กะตามปริมาณกล้วยที่เราจะทอดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะแบ่งทอดเป็น3รอบนะคะ ถ้าทอดเยอะเกินไปเนี่ยกล้วยจะติดกันนะคะ ไม่เป็นแผ่นนะคะ แนะนำให้ทอดแบบให้พอดีนะคะ ไม่ต้องทอดเยอะเกินไปนะคะ เราจะเตรียมน้ำมันแล้วก็เตรียมใบเตยไว้ด้วยนะคะสำหรับใส่กล้วยเวลาที่เราทอดค่ะ จะได้เพิ่มความหอมให้กับตัวกล้วยของเรานะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมมาการีนนะคะ หรือว่าเนยสดก็ได้นะคะ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะใส่เวลาที่เราทอดกล้วยค่ะ กล้วยของเราจะได้มีกลิ่นหอมของเนย แล้วก็มีสีที่สวยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ลองหย่อนกล้วยไป1ชิ้นนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ เราก็สามารถหยิบกล้วยใส่ลงไปนะคะ ทอดได้เลยค่ะ ให้กะปริมาณให้พอดีกับน้ำมันที่เราใส่ลงไปในกระทะด้วยนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวกล้วยจะติดกันนะคะ แล้วก็ออกมาไม่สวยไม่เป็นแผ่นนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ทัพพีนะคะ เขี่ยเขี่ยกล้วยค่ะ ไม่ให้กล้วยติดกันแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันอาจจะกระเด็นใส่มือใส่แขนได้นะคะ เขี่ยๆแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้กล้วยแยกออกจากกันเป็นชิ้นๆนะคะ พอกล้วยของเราเริ่มเซตตัวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นใบเตยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับกล้วยทอดของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะคนกล้วยเป็นพักๆนะคะ เพื่อที่ให้กล้วยของเราเวลาที่ทอดออกมาสีของกล้วยจะได้สวยสม่ำเสมอกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็นมาการีนลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้กล้วยของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สีที่ออกมาก็จะสีเหลืองสวยด้วยค่ะ ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สีของกล้วยก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ เราจะไม่ทอดให้สีเข้มมากนักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกรอบหนึ่งหลังจากที่คลุกน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทอดให้สีกล้วยออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆตักใส่ตะแกรงแบบนี้ได้เลยค่ะ ตักใส่ตะแกรงเพื่อให้กล้วยของเราสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทอดรอบต่อไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตักเศษ ต่างๆที่ค้างอยู่ตรงน้ำมันนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทอดต่อไปเนี่ย เศษที่ค้างอยู่ในน้ำมันเนี่ยอาจจะดำได้นะคะ แล้วก็จะไปติดกล้วยของเราค่ะ ทำให้กล้วยของเรามีเศษดำๆติดนะคะ สีออกมาก็จะไม่สวยค่ะ พอตักออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่กล้วยลงไปทอดอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ ตีกล้วยให้แตกออกจากกันนะคะ ไม่ให้กล้วยติดกันค่ะ เวลาที่ทอดออกมาจะได้ออกมาเป็นแผ่นๆนะคะ ทำแบบในคลิปเลยค่ะ พอกล้วยของเราเนี่ยเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ใส่เป็นใบเตยแล้วก็มาการีน เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกล้วยของเราจะได้สีเหลืองที่เราพอใจนะคะ สำหรับตัวกล้วยที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาพักไว้บนตะแกรงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กล้วยนะคะสะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวพัดจะทอดกล้วยที่เตรียมไว้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยที่เราทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกกล้วยกับน้ำเชื่อมนะคะ ตัวน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ก็เย็นตัวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกล้วยใส่ในกะละมังแบบนี้เลยนะคะ ทอดรอบแรกก็กรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพอคลุกเสร็จเนี่ยเราจะไปทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้กล้วยของเรามีความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่เราคลุกกล้วยแนะนำให้ใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ เราจะใช้มือในการคลุกนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ความเหนียวจะประมาณนี้ค่ะ จะไม่เหนียวมากนะคะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ทัพพีครึ่งนะคะ ใช้มือคลุกแบบนี้เลยนะคะ คลุกเบาๆนะคะ ถ้าคลุกแรงเกินไปเนี่ยกล้วยของเราอาจจะหักได้ค่ะ คลุกให้ทั่วแบบนี้ให้น้ำเชื่อมเนี่ยเคลือบตัวกล้วยให้ทั่วนะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้าน้ำเชื่อมยังไม่เคลือบตัวกล้วยทั่วเนี่ย เราก็สามารถเติมน้ำเชื่อมลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้พัดใส่ลงไป 2 ทัพพีครึ่งนะคะ ปริมาณของกล้วย 1 หวีนะคะ ที่เราทอดเมื่อสักครู่พอคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ตัวน้ำเชื่อมเคลือบกับตัวกล้วยเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ทั่วแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเวลาไอตัวน้ำเชื่อมส่วนเกินจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถ้าเราเทลงไปเลยทีเดียวเนี่ย ตัวน้ำเชื่อมส่วนเกินเนี่ยอาจจะมีเยอะนะคะ แนะนำให้ใส่ลงไปทีละน้อยๆแบบที่พัดทำนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใช้น้ำมันตัวเดิมเลยค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งกล้วยลงไปทอดนะคะ ประมาณ 3 รอบค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่น้ำมันเยอะกว่านี้นะคะ ก็สามารถทอดทีเดียวได้นะคะ เวลาทอดนะคะ ก็ให้สังเกตดูนะคะ เวลาที่เราใส่กล้วยลงไปใหม่ๆเนี่ย จะมีฟองฟู่ของน้ำมันขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆคนนะคะ คนไปคนมาแบบนี้ตามคลิปเลยนะคะ จนกว่าฟองฟู่นั้นจะหายไปนะคะ หรือเหลือน้อยลงนะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วให้ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราจะไม่ทอดนานนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถตักขึ้นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงค่ะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ แต่อย่าให้ร้อนจัดมากนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปวางไว้บนตะแกรงนะคะ เพื่อพักไว้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ เวลาที่เราลงไปใหม่ๆ จะมีฟองน้ำมันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆคนไปคนมาแบบนี้นะคะ พอฟองน้ำมันมันเริ่มหายไปเนี่ยก็ให้ตักขึ้นได้เลยค่ะสีกล้วยที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยฉาบเนยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรานำไปทอดรอบ2นะคะ เราก็จะพักไว้ให้กล้วยของเรานั้นเย็นตัวนะคะ แล้วเราก็จะนำมาใส่ในถาดไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ หวานหอมนะคะ แล้วก็มีรสเค็มนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กรอบนะคะ กรอบมากเลยค่ะ สีออกมาสวยประมาณนี้เลยนะคะ เวลาที่กล้วยเย็นแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเก็บใส่ถุงมัดปากไว้ให้สนิทนะคะ หรือว่าจะเป็นกล่องก็ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เพราะถ้าโดนลมนานๆเนี่ยกล้วยของเราก็อาจจะไม่กรอบนะคะ คลายความกรอบได้ค่ะ ความกรอบของกล้วยก็จะลดลงค่ะ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครัวชนาภัทรนำมาแบ่งปันกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ